สวัสดีครับ อยู่กับผมคนโคกรถไถทองคำนะครับเฮ้ย
ล้อเลียนเด็กสาร
เลิกถ่ายคลิปแล้วเหรอ
เลิกแล้ว
มีคนถามมาว่าพี่สันกับพี่เอหายไปไหน
หารับจ้างทำการทำงานด้วยค่ะถามมาคิดเดี๋ยวว่าทำการทำงาน
เอาจริงเนี่ยก็ถามจริงๆ
ฮะ
ก็ถามบอกว่าเราหายไปไหน
โอ้ลงทุกวันแกไปดูเองอ่ะ
ก็จริงๆแล้วผมกับพี่สันลงคลิปทุกวันนะครับแต่มันเขาเรียกอะไรนะพี่สันมันไม่แสดงผลไงวะ
ระบบมันแบบมันจะไล่ออกจากกองระบบ
มันจะไล่ออกจากเพจแล้วมันไม่ให้เราทำเพจแล้ว พี่สันเขาเลยเปลี่ยนอาชีพนะครับ
ไม่ได้โม้ผมยังโดนไล่ไปแล้ว
มาทำอะไรวะ ทำล้อครับ ทำล้อยำนาเปลี่ยนอาชีพแล้วนะ ต่อไปนี้เดี๋ยวคนโคกเขาจะปิดช่องนะครับ <laughs> ครูเท่าไรพี่สัน
อย่าโดนนะ
อะไร
อย่าโดนนะ
อ๋อเดี๋ยวโดนล้อ
โอ้ทันอีก
โอ้ทันอยู่แล้ว
<laughs>
วันนั้นผมโดนไปดอกหนึ่งนะ
ขายคู่เท่าไหร่
6,000
6,000นะครับไม่รวมส่ง สั่งได้ทุกสเต็ป ก็ว่าอะไรอู่โคกเจริญการช่างครับ <laughs> เดี๋ยวผมตั้งชื่อให้เลย อู่โคกเจริญการช่าง จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ลงทุกวันแหละแต่มัน คลิปมันไม่ระบบมันไม่ แสดงผล ถ้าว่าใคร อยากดูคลิปก็กดเข้าไปพิมพ์หาชื่อช่องแล้วเข้าไปดูในเพจได้ มีล้อมีอะไรอีกนะ
ใช่
ไหนอ๋อมาใบพายนะพาย40 50แรงอ่อนโน่นกำลังขึ้นอยู่ครับ แล้วก็มีอะไรอีกคาง
ทาง
อะไรคางเราเนื้อคางอะไร
อาเนี่ย
<laughs> คางอ่ะเฮ้ยคนละคาง อ่ะล้อพายมีครับสั่งไปสั่นได้ นี่ อันนี้ยังทำไปทั่วหมดเนี่ยไม่เสร็จสักอย่าง ไม่ดี
ว่าเสร็จแล้วเขาไม่มาเอา
อ๋อ แล้วก็คางยกไอ้แท่นเครื่องก็มีไง บ้าบอ
8 นิ้วสั่งทำแล้วก็ไม่มาเอา
ดู คนดู โอ้โห อย่างนี้สูงจัดมันไม่ดีนะครับ
มีแต่คนสั่งแล้วไม่มาเอา
จากประสบการณ์ครับสูงเกิน
ผมก็ให้มันไปแล้วมันสูงเอา
เวลา เข้าโค้งครับคว่ำง่ายถ้าแท่นเครื่องสูงจัดๆครับ นี่แหละไม่ได้หายไปไหนทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ
คนเก่งเลย
เดี๋ยวเขาจะ เปิด ป้ายไวนิลมาติดนะครับอู่โคกเจริญการช่าง อ้าวนี่ธุรกิจเข้าอีกครับ
แปด
แล้วก็เอ็กน้ำซิ่งก็ไม่ได้หายไปไหนครับ <laughs> อยู่นี่ครับอยู่ตัวเป็นเอ็กช่องทำไมถึงบิน
ดูหนังเยอะ
เอาอีเมลหลักครับ เข้าไปเปิดหนังเอ็กดูครับก็เลยพวกแฮกเข้าไปเลยเฮ้ยอย่ามาโกหก ก็ตอนนี้มีช่องใหม่ชื่อช่องอะไรนะ
ทีเด็ดเมืองไทย
ทีเด็ดเมืองไทยครับ
ชื่อนี้ก็ขมังครับ
ขมังครับใครตั้งให้
พี่แหละ
<laughs> เอาละ <laughs> ไม่ได้หายไปไหนครับอยู่นี่
รวมตัวกันอยู่นี่แหละ
ลำตัวอยู่นี่ครับ เนี่ยผมติดใจเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย
อันไหนอีกอะ
เนี่ย
สองอันนี้เหรอ
สารคืออะไรเนี่ยที่ดัดวงล้อเหรอ
ที่ดัด
นี่งานสร้างงานสร้างเลยนะครับ ไปลักโครงย่ำนาพ่อตามา
รู้เปล่าให้เอ็กซ์มาดู
เอ็กไหนมดให้ดูดิ เฮ้ยเอายาวๆนี้เลยเหรอ ได้เหรอ
จัดนะ จัด
เอาแย่เข้าไปอันนี้รูนี่เหรอ ถนัดครับเรื่องรูบอกผมได้
กูร้อน
โอ้งานสร้างเลยเนี่ย ไปดูที่ไหนมาวะเนี่ยสาร ไปดูแบบที่ไหนมา ทุ่งใหญ่โอ้โห
จัดนะ
นี่ครับลักโครงพ่อตาครับลักโครงพ่อตามาทำ
ใส่นี่
อะไรนะเอาไว้ทำอะไรนะ
รัดหัว
อ๋อ คนอื่นเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับเขาก็ลงคลิปกันทุกวันนะครับ มันไม่รู้มันจะแบนชุดนี้หรือเปล่า
ผมโดนแบนไป
<laughs> ขนาดแท็กเตอร์โอมยังบ่นครับ
ถ้าตะโอมไม่เห็นค่อยลงคลิปเลย
แท็กเตอร์โอมไม่ลงคลิปเลยพี่โอมอ่ะ แค่นี้เหรอ
ต้องสนุก
อ๋อให้ถึงให้อ๋อให้ถึงนี่เลยเหรอ
ให้ถึง
มาดูกันครับ
เรียบร้อย
อ่ะขั้นตอนครับเสร็จแล้วครับ เฮ้ย แม่ แน่นอนจริงว่ะ เฮ้ยดุ้งดุ้งดุ้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรีด
อ๋อนี่ <laughs> อ๋อไปใส่นู้นรีดอีกทีเหรอ อ๋อ
เอ๊ะ ประมาณนี้พอละ
อ๋อเอ็กมัวเนี่ย
ประมาณนี้นะ
อ๋อ นี่ครับผลงาน งานสร้างของคนโคก <laughs> รักโคงพ่อตาย่ำนาพ่อตามาทำ มาเดี๋ยวก็จะดูอีกทีให้มันเรียบไงไหนทำให้ดูดิเอ็ก เอามาไงต่อ อ๋อ ว่าแล้วเห็นน็อต เชื่อมใส่ใหม่ใช่ไหม
ขี้เกียจหมุน จับไว้
ฮะเอาใช้อีก เฮ้ย เอ็ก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 
จับไว้มา
อ๋อ ออกสะพานฟรีด้วยมีสะพานฟรีด้วย แม่ร้ายจริง โคกเนี่ย กงเลยเว้ย ไอ้ตัวที่กงกงยังกงอ่ะ
มันก็รีบพอดีไง
อ๋ออันนั้นไม่ไปใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่ทำอะไรที่มันยกดีๆทำมันแบบ ทุกอย่างดีหมดนะ
ดู
ไหน อ๋อ
โคก
โคกเลยหัวแน่นอนจริง ดูเดี๋ยวโหระบบกลไกการทำงาน
ไม่รีบไปแล้วก็ตอนมันได้27อ่ะ
จะมันจะตรงใช่ไหม อ๋อนี่เอาตัวมือเนี่ย
ต้นมือ
อ๋อระวังนะบวบเข้าไปนั่นน่ะ เนี่ยแขนเสื้อข้างหลังอ่ะ โอ้โหเนี่ยฮะเริ่มโกงแล้วครับ นี่
โอ้
เราจะหาว่าไม่แน่นอน ก็ใส่ไว้เรื่อยใช่ไหม
ใช่
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว แหม เราได้เสี่ยวมือเอ็กซ์เหลือเกินเออจะหลุดจะหลุดเฮ้ย จะหลุดจะหลุด
โอ้โห
ไปพันย้อน เสียวมือแล้วไม่เสียวอะไร วางกางเกงไปเกี่ยวข้างหลังนะเนี่ย
เกี่ยวว่า
อ่ะโอเคครับพอแล้ว
ได้
แค่นี้แหละ
รีดจนได้ที่เรากำหนด
แล้วก็พอ
แล้วก็พอ
นี่ครับไม่ได้หายไปไหนครับเอ็กดัมซิ่งสันคนโคก เขาทำธุรกิจ ส่วนตัวอยู่ครับ
ไม่ว่างเลย
อู่โคกเจริญการช่าง <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ชื่อวัดวัด